สวัสดีชาว Nano Boost ทุกท่านนะครับ กลับมาอีกแล้วกับ Airdrop Hunter นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ ZeroLend นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มให้กู้เงินและนำเงินไปค้ำนะครับ เพื่อนำมาทำธุรกรรมต่างๆเนาะซึ่งตอนนี้เขาเปิดเฟสของการล่า Airdrop นะครับ โดยรายละเอียดของการล่า Airdrop ของเขาจะแบ่งออกเป็น3 Chapter นะครับ แจกใน Chapter แรกเป็นจำนวน 5% ของ Total Supply มีมูลค่าถึง 5,000 ล้านโทเค็นนะครับ ใน Chapter ที่ 2 แจก 3,000 ล้านโทเค็น และใน Chapter ที่ 3 แจก 2,000 ล้านโทเค็น ซึ่งใน Chapter แรกนะครับ จะมีระยะเวลาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเข้ามาล่ากันนะครับ จริงๆแล้วแพลตฟอร์มนี้จะมีลักษณะของการล่าแต้มนะครับผม ซึ่งก็จะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องนำเงินไปวางในแพลตฟอร์มนะครับ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาล่า Airdrop ตัว ZeroLend ตัวนี้แบบฟรีๆกันครับ มันมีเทคนิคยังไงไปดูกันครับ เริ่มแรกนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าไปที่ลิงก์ที่ 1 เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ กด Enter Zero Gravity นะครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนกด Connect Wallet นะครับ เขาจะมีตรวจสอบนิดนึงนะฮะ เลือก MetaMask ของเราเลยครับ และกด Next และ Connect เช่นเคยครับ กด Sign Message 1ทีครับผม กด Sign ครับ หลังจากนั้นโปรไฟล์ของเราจะถูกสร้างขึ้นมานะครับในหน้าของการล่า Airdrop นะฮะ วิธีในการ Earn Point มีอยู่ด้วยกันหลักๆ มีทั้งเสียเงินและไม่เสียเงินอย่างที่บอกไปเนอะเราจะมาดูวิธีที่ไม่เสียเงินกันก่อนนะครับ เริ่มตั้งแต่เราจะเข้าไปจอย Discord ของเขากันครับ แล้วก็กด accept invite นะครับ เพื่อทำการจอย Discord เมื่อเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องทำการ verify ก่อนเนาะ กด complete ด้านล่างนะครับ กด submit ครับผม กด can join ตรงนี้นะครับ แล้วกด visit site ครับ ตรงนี้นะครับให้ทุกคนกดไปที่ sign in MetaMask นะฮะ และเลือก connect ครับผม หลังจากนั้นกด verify address ครับ ตรวจสอบบอทนิดหน่อยนะฮะ กด sign ครับผม หลังจากนั้นกด join guild to get role ครับ ให้เราทำการเชื่อม Discord ก่อนนะครับ authorize ครับ ก็ complete captcha ครับเลือกสัตว์ที่มีปีก โอเค Check Access to Join ครับ โอเค เรียบร้อยครับผม แล้วฉันกลับไปที่ Discord นะฮะ อ๋อ ก็จะขึ้น Verify ให้เลยเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะ เราก็จะเจอทุกห้องแล้ว เมื่อเข้ามา Discord นะครับ สิ่งแรกที่อยากให้ทำทุกวันเลยก็คือในการเข้ามา GM เนาะ ให้เข้ามาที่ช่อง GM GN ตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์ GM เข้าไปครับ คำกดทุกวันครับ มันจะมี GM Stake อยู่นะครับ หลังจากนั้นกดปิดตัวนี้ไปได้เลยนะฮะ และกลับมาที่หน้าเดิมของเรานะครับ ให้เรากด Verify Discord ครับ ก็ Authorize รอบหนึ่งนะครับ กด Verify Discord ครับ เรียบร้อยนะครับ Discord Connected เรียบร้อยนะฮะ CGM นี่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะคำนวณให้เราเลยอัตโนมัตินะครับผม ถัดมาตรงนี้ครับจะเป็น quest ที่จะต้องเสียเงินเนาะ ก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือ Join Discord แล้วก็ CGM ทุกวันนะครับผม GM จะได้ 10 point ต่อวันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าทุกคนเข้ามาทำเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าระยะเวลาของเขามีตั้ง3 chapter ผมว่ายังไงทุกคนก็จะน่าจะได้ point กันไปพอสมควรเลยครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีถัดไปกันนะครับ ว่าจะต้องทำอะไรต่อกันอีกบ้างครับผม ลิงก์นี้นะครับจะพาทุกคนมายัง Zealy นะครับ แพลตฟอร์มสำหรับการทำ social task นะครับ เมื่อทุกคนกดคลิกลิงก์ที่ 2 เข้ามาแล้วนะครับ จะพาทุกคนมาถึงหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนกด connect to Zealy ครับ หลังจากนั้นกด login ครับ และให้เราเลือก login ด้วย wallet นะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น Ethereum เนาะ โอเค refresh ที่หนึ่งครับ โอเค เด้งขึ้นมาแล้วฮะ กด sign ครับผม ให้เรากรอกเมลของเราลงไปนะครับ แล้วก็ send verify code ครับ โค้ดจะถูกส่งไปที่อีเมลของเราครับ copy โค้ดนี้นะครับ และนำไปวางครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้การทำโซเชียลขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ อย่างแรกที่ต้องทำนะครับ คือการไป follow Twitter ของเขาครับผม กดเข้ามานะฮะ เราจะเป็นต้อง connect Discord แล้วก็ connect Twitter ก่อนนะครับ เพื่อใช้สำหรับการตรวจสอบเช่นเคยนะครับ Connect Twitter ครับ Authorize App หลังจากนั้นกด follow ครับ ก็ให้เราทำการ follow Twitter ของเขานะครับผม กลับไปกด claim ครับ นี่ครับผม เลเวลของเราจะขึ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็นั่งกดไล่ทำไปเลยนะครับ อันนี้คือ join Discord ครับ ถ้าเรา join เข้าไปแล้วนะครับ แค่กด ปึ๊บ แล้วเรากดเคลมได้เลยครับผม เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขานะครับ อันนี้ กดลิงก์นี้ แล้วกดเคลมได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับผม ถัดไปครับผม เราจะมาดูกันต่อนะฮะ ใน quest ส่วนถัดไปส่วนโซเชียลนะครับผม วิธีในการทำนะโหมีเยอะมากเลยนะฮะ ก็จริงๆวิธีการทำเนี่ยก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในนี้มันจะมีแบ่งเป็น2ส่วนนะครับผม เราจะเห็นว่ามี quest สำหรับ Twitter นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็น quest สำหรับ Discord นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ Discord ครับ ผมบอกว่าง่ายมากเลยครับอันนี้ ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผม เขาจะแค่ให้เราเข้าไป ดู Discord ของเขาเท่านั้นนะครับ แค่เรากดเข้าไปปุ๊บ เรากดเคลมได้เลยครับ เรียบร้อยฮะ เห็นไหมฮะ ง่ายนิดเดียวครับผม ถัดไปครับเป็น quest ของTwitter นะครับ เช่นเคยเลยครับ เขาจะเรากดreply retweet และ like นะครับ ให้เรากด ไลค์เข้ามาอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเด้งหน้า Twitter นั้นขึ้นมานะฮะ ก็ให้เราทำให้ครบครับผม กดไลค์ กด retweet และพิมพ์เข้าไปครับผม เสร็จแล้วครับ ให้เรากด แชร์ตรงนี้ครับ แล้วกด copy link นะฮะ ให้เรานำลิงก์ของเรามาวางในช่องนี้ครับ แล้วกดเคลมครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับผม ก็อันนี้จะออกเป็นเสียเงินแล้วเนาะ ก็จะมี quest mention ตัว partnership ด้วยนะครับ อันนี้ก็เช่นกันเลยครับผม like retweet ธรรมดาครับ นะยังมีอะไรอีก ประมาณนี้เลยครับ ยังไงอันนี้นะครับ ขอ บอก trick ไว้นิดนึงเนาะ เราไม่ควรทำให้มันหมด ไปเลยในวันเดียวนะ เพราะมันเยอะมาก ไม่งั้นเราอาจจะเสี่ยงถูกแบนได้นะครับ ก็ให้เราทำแค่ สักวันละแบบ1แถว 2 แถวอะไรเงี้ย ผมว่ายัง safe safe อยู่เนาะ เราจะลองทำอีกสักอันหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้เป็น เลเวล2นะครับ เรียบร้อยครับ เราเป็นเลเวล2เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค และนี่นะครับผมก็คือวิธีที่2นะครับในการ ล่า point นะครับ เอาละครับ และนี่คือการเริ่มต้น quest นะครับ และหลังจากนี้สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ย้ำให้อีกทีนึงนะครับ 1 เลยนะครับ เข้ามา Discord ของ ZeroLend นะครับ พิมพ์ GM ทุกวันนะครับผม เราก็จะได้รับ point ของตรงนี้ไปนะครับ นี่ฮะ 10 point ต่อวันเลยนะครับ ส่วนที่ 2 เข้ามาทำ social task ตรงนี้นะครับ ค่อยๆทำไปครับ ทีละแถว 2 แถวนะครับ มันจะได้ไม่ถูกแบนนะครับ แล้วก็เก็บเลเวลให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผม ก็มีแค่นี้ครับสำหรับ ZeroLend นะฮะ ซึ่งเรายังพอมีเวลาอยู่อีกประมาณ ผมว่าน่าจะไปจนถึงปลายปีได้เลยครับ สิ่งที่เราจะทำกันอยู่นี้นะคะ รับรองว่าน่าจะเห็นผลอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ